แบดมินตัน Thailand Open สองพันยี่สิบห้า เรายังได้เชียร์กันต่อยาวๆในรอบ สิบหก คนสุดท้ายนะครับ ซึ่งรายการนี้เป็น World Tour ระดับ ห้าร้อย นะครับ มีการแข่งขันในรอบคัดเลือกทำให้มีนักกีฬาไทยหลายๆคนนะครับ สามารถผ่านเข้ามาเล่นในรอบนี้ได้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาเล่าถึงนักกีฬาที่ผ่านเข้ามาเล่นในรอบ สิบหก คนสุดท้ายได้นะครับ แต่ว่าต้องออกตัวไว้ก่อนว่าอาจจะไม่ได้กล่าวถึงนักกีฬาน้องๆทุกคนนะครับ เนื่องจากมีเยอะมากๆที่ไทยได้เข้ามาเล่นในรอบนี้นะครับ เลยจะมาพูดถึง สาม ประเภทที่แข่งไปเกือบเสร็จแล้วนะครับ นั่นคือประเภทชายเดี่ยว หญิงเดี่ยว แล้วก็คู่ผสมนะครับ เริ่มจากประเภทชายเดี่ยว เรามาเล่นในรอบ สามสิบสอง คนมี สาม คนนะครับ ก็คือวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์เป็นมือหนึ่งของรายการนะครับ คนที่สอง กันกันพลหวังเจริญนะครับ คนนี้มาในฐานะมาแทนมือที่ถอนตัวไป แล้วก็น้องอีคิวนะครับ เป็นคนที่มาจากรอบคัดเลือกนะครับ ผลงานของทั้ง สาม คนนี้สามารถผ่านเข้าเล่นในรอบต่อไป หรือว่ารอบ สิบหก คนสุดท้ายได้หนึ่งคนนั่นคือวิวกุลวุฒิวิทิตศานต์ ซึ่งวิวสามารถเอาชนะนักแบดมินตันชาวจีนมือวางอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ของโลกนะครับ ด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ เกมนะครับ ซึ่งจริงๆเกมแรกอาจจะสูสีแต่เกมหลังคือวิวทำได้ดีกว่า ทำให้วิวสามารถเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก คนสุดท้ายได้สำเร็จ ส่วนกันกันพลหวังเจริญนะครับ แพ้ให้กับเอ็นกาลองอิงคัสจากฮ่องกงนะครับ คนนี้ก็มีความเก๋าสูงนะครับ คือจริงๆในรูปแบบเกมน้องกันสู้ได้ แต่ว่าอาจจะต้นเกมนำกว่าแล้วว่าไม่สามารถนำได้ทั้งเกมก็ทำให้เขาชนะไป สองต่อศูนย์ เกมนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับจริงๆคือคู่ที่ต้องเจอกับวิวในรอบ สิบหก คนสุดท้าย นั่นแปลว่าในรอบ สิบหก คนสุดท้ายวิวจะเจอกับอิงกาลองแองกัสนะครับ ซึ่งจะแข่งในวันที่ สิบห้า นะครับ วันพฤหัสที่ สิบห้า โดยนะครับเจอกันมาทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ วิวเคยชนะมา สี่ ครั้ง เขาชนะมา หนึ่ง ครั้ง แต่ครั้งที่ชนะก็คือชนะในรายการ Thailand Open สองพันยี่สิบสี่ คือเมื่อปีที่แล้วในรอบ semi-final นะครับ ดังนั้นประมาทคนนี้ไม่ได้ ส่วนที่น่าเสียดายแต่ก็น่าจับตามองก็คือน้อง อี คิว พนิชพลนะครับ คนนี้มาในฐานะรอบคัดเลือกนะครับ เล่นกับลูกวางซูจากประเทศจีนนะครับ สูสีมากๆนะครับ เกมที่ สาม เกมตัดสินจริงๆ น้อง อี คิว นำเยอะมากๆนะครับ แต่ไม่สามารถปิดเกมได้ เป็นเขาปาดมาชนะ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า ทำให้ น้อง อี คิว จอดที่รอบ สามสิบสอง คนสุดท้าย แต่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ เล่นกับลูกวางซูมือต้นๆของโลกจากประเทศจีนได้ไม่ธรรมดาเลย ในประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ อย่างที่ทำคลิปไปก่อนหน้านี้ คือเรามีสาวไทยนะครับ มาเล่นในรอบนี้ถึง เก้า คนนะครับ ตอนนี้แข่งไปแล้ว แปด คน ผ่านเข้าไปเล่นรอบ สิบหก คนสุดท้ายถึง หก คนไม่ธรรมดาเลย ถือว่าเยอะมากๆ คนแรกนะครับ น้องหมิวนะครับ มาในฐานะมือวางอันดับที่หนึ่งของรายการนะครับ ซึ่งเป็นมือวางอันดับที่หกของโลกนะครับ เจอกับโรสโรสยังแฮปปี้นะครับ ซึ่งเคยเจอกันเมื่อสุดที่รามันครับที่ผ่านมา น้องหมิวชนะไป สองต่อศูนย์ เกม วันนี้ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ชนะไป ยี่สิบเอ็ดต่อแปด ทั้งสองเกม น้องหมิวก็เข้าไปเล่นรอบ สิบหก คนสุดท้ายได้สำเร็จนะครับ สาวไทยอีกคนนึงนะครับ น้องมินนี่นะครับ ซึ่งมาจากรอบคัดเลือกทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ผ่านเข้ามาเล่นรอบนี้นะครับ จริงๆเจอกับดาวรุ่งจากอินเดียนะครับ มีโอกาสที่จะปิด แมตช์นะครับไม่สามารถปิดได้ทำให้เขาปาดมาชนะ ยี่สิบสามต่อ ยี่สิบเอ็ด ในเกมตัดสินทำให้น้องมินนี่จอดอยู่ที่รอบ สามสิบสอง คนสุดท้ายนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการนะครับ เพราะว่าน้องมินนี่มาในฐานะรอบคัดเลือกนะก็ทำมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วครับ อีกคนที่สุดยอดมากๆคือน้องพิงค์พิชามนนะครับ คนนี้นะครับเจอกับมือวางอันดับที่ หกสิบสอง ของโลกจากญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งจริงๆน้อง พิงค์ครับแพ้เข้ามา สาม ครั้งติดนะครับ มารอบนี้สามารถเอาชนะในบ้านได้ แล้วก็ชนะด้วยสกอร์ สิบเก้าต่อ ยี่สิบเอ็ด เรียกว่าสนุกทั้งสองเกม แต่น้องพิงค์ก็นิ่งมากๆ แล้วก็ตั้งใจมากๆกับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับทำให้น้องพิงค์สามารถเข้าไปเล่นในรายการซูเปอร์ห้าร้อยในรอบ สิบหก คนสุดท้ายได้สำเร็จ สาวไทยอีก สอง คนที่เล่นในรอบ สามสิบสอง คนสุดท้ายนะครับ เป็นน้องเมซ้ายนะครับ เจอกับน้องจิ้ว น้องเมซ้ายเป็นแชมป์เก่ารายการนี้นะครับ ก็ต้องได้ออกแรงเหนื่อยนะครับ ในการที่จะเอาชนะน้องจิวไปได้นะครับ แต่ก็ทำสำเร็จนะครับทำให้น้องเมย์เข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายนะครับ เพื่อที่มีโอกาสในการที่จะป้องกันแชมป์ในรายการนี้ให้ได้นะครับ ส่วนน้องครีมนะครับ ก็เอาชนะคู่แข่งจาก เดนมาร์กไปได้ สองต่อหนึ่ง เกมเรียกว่ามีลุ้นในเกมสุดท้ายนะ ชนะ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก เกือบไปแล้วนะครับ แต่ก็สามารถเอาตัวรอดไปได้นะครับสำหรับน้องครีมบุษยนันท์ส่วนเมรัชนกนะครับ พี่ใหญ่ของวงการแบดมินตันไทยอีกคนนึงนะครับ ก็สามารถเอาชนะคู่แข่งจากอินเดียไปได้ สองต่อศูนย์ เกมเช่นกัน ก็ถือว่ามีรอบนี้ฟอร์มดีมากๆนะ ค่อนข้างจะขาดลอย ก็รอลุ้นว่าปีนี้เองนะครับ มีถือว่าผลงานยอดเยี่ยมนะไม่ว่าเข้า semi-final ใน มาเลเซียโอเพ่นระดับ หนึ่งพัน แล้วก็เข้าไปได้แชมป์ในรายการอินโดนีเซียมาสเตอร์ระดับ ห้าร้อย ถือว่าไม่ธรรมดา มาดูว่าระดับ ห้าร้อย อย่าง Thailand Open ที่เมย์เคยได้แชมป์มาแล้วจะได้แชมป์อีกหรือเปล่า แล้วก็รอเชียร์โดยส่วนตัวคืออยากให้เมย์กลับมาแชมป์อีกครั้งในบ้านนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มากๆ คือน้องแครอทนะครับ พรพิชานะครับ คนนี้อยู่มือวางอันดับที่ สามสิบสี่ ของโลกเจอกับวานินี่มือวางอันดับที่ สิบสี่ ของอินโดนีเซีย ซึ่งคนนี้วานินี่นะ ถ้าใครได้ดูสุธิรมานครับ คือฟอร์มเขาดีมากๆกำลังมาแรงๆสุดในการแข่งขันแบดมินตันถือว่าเป็นแบบขาขึ้นของเขาอะครับ อืม พาทีมเข้าไปเล่น ในรอบ semi-final ได้นะครับ ในสุธิรมานครับไม่ธรรมดาเลย แล้วน้องแครอทนะครับ เจอเข้ามาสี่ครั้งไม่เคยชนะเลย แต่วันนี้นะครับ ประวัติศาสตร์โดนทำลายแล้ว น้องแครอทสามารถเอาชนะวารินี่ได้ สองต่อศูนย์ เกมทำให้น้องแครอทเข้ามาเล่นใน World Tour ระดับ ห้าร้อย ในรอบ สิบหก คนสุดท้ายได้สำเร็จ ในคู่ผสมก็ทำผลงานได้ดีนะครับสำหรับทีมไทยแล้วก็ผ่านเข้ามาเล่นในรอบ สิบหก คนสุดท้ายหลายคู่มากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่เอ็มกับมุกนะครับ ซึ่งเป็นคู่จับคู่กันใหม่นะครับในรายการนี้มาจากรอบคัดเลือกนะครับ รอบ สามสิบสอง คนเจอมาเลก็เอาชนะไป สองต่อหนึ่ง เกมทำให้ มาจากรอบคัดเลือกแต่เข้าไปเล่นรอบ สิบหก คนสุดท้ายได้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ แต่เสียดายนะครับคู่โอโม่กับถมแจมนะครับ ก็ไปเจอคู่เก่งจากฮ่องกงนะครับ ซึ่งเป็นมือวางอันดับที่ ห้า ของโลกนะก็เป็นแชมป์เอเชียมาหมาดๆด้วย ก็ถือว่าเขาเก๋าจริงๆครับ ก็ไม่สามารถผ่านไปได้ในรอบนี้นะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับที่เป็นคู่ผสมของไทยที่ถือว่าเป็นความหวังนะครับ เพราะว่าปีนี้เองได้มา สอง แชมป์นะครับ Thailand Thailand Master กับ มาเลเซียโอเพ่นรายการใหญ่นะครับ มารอบนี้ก็ถือว่าหวังว่าคู่นี้จะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งก็รอบแรกก็สามารถเอาชนะคู่เก่งจากอินโดนีเซียไปได้สองต่อศูนย์เกมด้วยนะครับ เดจันกับรามาวติครับไม่ธรรมดาครับปรากฏว่าคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ตัวท็อปๆของมาเลของอินโดนีเซียตอนนี้เราชนะมา สาม ครั้งติดแล้วนะครับ ก็ถือว่าไม่ธรรมดา คู่ผสมคู่นี้นะครับปอป้อกับโนเอลเป็นคู่ใหม่เหมือนกันนะครับ ก็แข่งไปตั้งแต่วันที่ สิบสาม ก็สามารถเอาชนะคู่แข่งจากมาเลเซียไปได้สองต่อศูนย์เกมนะครับ ก็ได้เข้ามาเล่นรอบ สิบหก คนสุดท้ายถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับ เพราะว่าในไทเปโอเพ่นก็เข้ารอบลึกเหมือนกันนะครับ คู่ผสมอีกคู่นะเสียดายที่มาเจอกันเร็วนะครับ คู่ไทยนะครับ น้องมิกกับน้องหวาวานะครับ ซึ่งเป็นแชมป์ประเทศไทยนะครับ ก็ตอนที่เป็นแชมป์ประเทศไทยก็คือเอาชนะคู่ไตเติ้ลกับเจนมานั่นแหละครับ มารอบนี้ในรอบ สามสิบสอง คนสุดท้ายมาเจอกันเร็วเกินไป แต่ก็เป็นมิกกับวาวาที่สามารถเอาชนะไตเติ้ลเจนได้อีกครั้งหนึ่งทำให้คู่นี้นะครับมาจากรอบคัดเลือกแต่สามารถทะลุเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก คนสุดท้ายได้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆครับคู่นี้สมกับเป็น แชมป์ประเทศไทย นี่ก็ตามเชียร์กันต่อนะครับสำหรับ Thailand Open สองพันยี่สิบห้า นะครับก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านั้นว่านักกีฬาไทยเข้ามาเล่นในรอบ สามสิบสอง คนเยอะมากนะครับอย่างประเภทหญิงคู่ที่ยังไม่ได้พูดถึงก็ยังมีเข้ารอบลึกนะครับ ส่วนในประเภทชายคู่ก็ยังแข่งไม่เสร็จนะครับ ก็รอลุ้นกันต่อไป แต่การแข่งขันในวันพฤหัสที่ สิบห้า นี้นะครับ ก็จะเริ่มแข่งขันที่มีถ่ายทอดสดทางทีวีทาง True Sport เจ็ด นะครับ ก็ถ้าเป็นคอร์ตหนึ่งก็จะสามารถดูได้ทางทีวีนะครับ มาดูว่าคู่ที่น่าสนใจมีคู่ไหนกันบ้างนะครับพิงก็จะเจอหนักหน่อยนะครับ เจอเหยาเจมินจากสิงคโปร์นะครับ เป็นมือวางอันดับที่ สิบเอ็ด ของโลก พี่น้องเอี่ยมสะอาดนะครับ รอบ สิบคนจะเจอกับแชมป์โอลิมปิกนะครับเฉินจิ้งเฉินซึ่งจับคู่ใหม่กับวังติงเกอร์นะครับ รอลุ้นว่าผลงานจะเป็นยังไง วิวนะครับก็จะเจอกับฮ่องกงนะครับ เอ็งกลองเอ็งกันรอดูว่าวิวจะล้างแค้นจากรายการนี้เมื่อปีที่แล้วได้หรือเปล่า คู่นี้น่าสนใจครับบาสกับเฟรมนะครับจะเจอคู่เก่งจากอินโดนีเซียครับซึ่งเพิ่งได้แชมป์ในรายการไทเปโอเพ่นแล้วก็ได้เข้า semi-final ในชิงแชมป์เอเชียไม่ธรรมดาคู่นี้น่าจับตามองมากๆ น้องมิวก็จะเจอดาวรุ่งจากอินเดีย ซึ่งเพิ่งชนะน้องมินนี่มานะครับรอดูว่ามิวจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหรือเปล่าเมย์ก็เจออินเดียเช่นกันนะครับ บันสดนะครับคนนี้ก็เมย์เอาชนะมาสองครั้งดูว่าครั้งที่สามเมย์จะยังชนะอยู่หรือเปล่านะครับให้ผูกดวงกับอินเดียจริงๆครับน้องเมย์ซ้ายก็เจอกับอินเดียเหมือนกันนะครับรอดูว่าเมย์ซ้ายจะสามารถเอาชนะได้หรือเปล่านะครับน้องครีมเจอสาวจีนนะครับเราดูว่าน้องครีมจะสามารถผ่านจีนคนนี้ได้หรือเปล่านะครับส่วนเอ็มกับมุกก็เจอคู่จีนเหมือนกันนะครับเราดูว่าเอ็มกับมุกที่เพิ่งจับคู่กันจะสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหรือเปล่านะครับคู่ที่น่าสนใจก็คือ คู่ผสมนะครับปอป้อกับโนเอลนะครับซึ่งจับคู่กันใหม่แล้วก็ทำผลงานได้ดีในไทเปนะครับจะเจอกับน้องมิกกับน้องวาวาซึ่งเป็นแชมป์ประเทศไทยซึ่งเพิ่งเอาชนะไตเติ้ลกับเจนมา ก็อย่างน้อยคู่นี้เจอกันก็การันตีได้ว่ามีไทยนะครับในรอบ แปด คู่สุดท้ายในคู่ผสมอย่างแน่นอน ยังไงก็เชียร์ทีมชาติไทยกันต่อนะครับ เชียร์กันยาวๆในรอบ สิบหก คนสุดท้ายแบดมินตัน Thailand Open สองพันยี่สิบห้า นะครับ ฝากกด Follow ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าผลเป็นยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะครับว่านักกีฬาไทยจะมีโอกาสคว้าแชมป์แล้วก็ไปต่อในรอบ แปด คนสุดท้ายได้หรือเปล่า ก็รอเชียร์กันยาวๆนะครับ ใครที่อยากดูถ่ายทอดสด ก็ดูได้ที่ทาง True Sport เจ็ด นะครับ เริ่มถ่ายทอดตั้งแต่รอบ quarter final จนถึงรอบ final นะครับ ส่วนใครที่อยากไปเกาะติดขอบสนามก็สามารถจองตั๋วได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์นะครับ ตอนนี้ยังมีบัตรขายนะครับ ก็ไปเชียร์นักกีฬาไทยเยอะๆ ยังไงก็ฝากกด Follow ฝากกดติดตามช่อง AtiaraMN ไว้นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารกันต่อนะครับ ขอบคุณครับ